จิตใจของเรานี้ จำเป็นต้องชำระล้างให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการสวดมนต์เจริญภาวนา เหมือนกับร่างกายที่เราต้องใช้อยู่ทุกวัน ในการประกอบภารกิจการงาน มีความจำเป็นจะต้องชำระล้างให้สะอาด ด้วยน้ำที่สะอาด เพราะผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงสั่งสอน ให้พุทธบริษัท เจริญภาวนาอยู่ในหนทาง สายกลาง ให้เราเห็นความสำคัญของการฝึกฝนใจว่า ใจที่ผ่องใส ย่อมเป็นเหตุนำสุขมาให้ ใจผ่องใส เป็นทางมาแห่งมหากุศล เป็นเครื่อง นำสัตว์โลกทั้งหลาย ไปสู่สุคติภูมิ และนำทุกชีวิต ไปสู่เป้าหมายอันสูงสุด คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน ดังนั้น วันเวลาที่ผ่านไป เราควรชำระล้าง ทั้งสรีระร่างกาย และจิตใจให้สะอาดควบคู่กันไปพร้อมๆกัน มีวาระพระบาลี ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ ในมหาสีหนาสูตรว่า ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมรู้จักซึ่งเปรตวิสัย ทางไปสู่เปรตวิสัย และปฏิปทา อันจะยังสัตว์ให้ถึงเปรตวิสัย อันหนึ่ง สัตว์ผู้ดำเนินประการใด เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เราย่อมรู้ชัด ซึ่งประการนั้นด้วย ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ ปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนั้นแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จะเข้าถึงเปรตวิสัย โดยสมัยต่อมา เราย่อมเห็นบุคคลนั้น เบื้องหน้าแต่ตาย เพราะกายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งเปรตวิสัย เสวยทุกขเวทนาเป็นอันมาก ด้วยทิพยจักษุ อันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ การเห็นเรื่องราวความเป็นไปของเปรต และปฏิปทาของผู้ที่จะไปบังเกิดเป็นเปรต ของพระพุทธเจ้านั้น มีความแจ่มแจ้งชัดเจนมาก ท่านอุปมาเหมือนต้นไม้ ที่เกิดในพื้นที่ลุ่มลุ่มดอนดอน มีเงาโปร่ง ไม่ค่อยเป็นประโยชน์ต่อผู้มาอาศัย แต่มีเหตุบังเอิญให้ชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งมีเนื้อตัว ถูกความร้อนแผดเผา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทาง มีความหิวกระหาย เดินทางหาต้นไม้ เพื่อเป็นที่พักระหว่างทาง คนผู้มีตาดีเห็นเขาแล้ว รู้ว่า มีต้นไม้ต้นหนึ่ง พอจะเป็นที่พักให้อาศัยได้บ้าง ก็มีใจกรุณาแนะนำว่า พอมหาจำเริญ ถ้าท่านเดินไปทางนี้ จะไปถึงต้นไม้ ซึ่งพอจะเป็นที่พักอาศัยของท่านได้บ้าง หนุ่มพเนจรท่านนั้น เมื่อเดินตามทางที่คนมีตาดีบอก ในไม่ช้าก็ลุถึงต้นไม้นั้น ตามคำบอกเล่าทุกอย่าง พระพุทธองค์ก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ทรงเห็นผู้ทำบาปอกุศลเอาไว้ในโลกนี้ แล้วเห็นเลยไปอีกว่า ชีวิตหลังความตายของเขา ต้องไปเสวยทุกข์ที่ไหนบ้าง เช่น เข้าถึงเปรตวิสัย เสวยทุกขเวทนาในเปตโลก เพราะพระองค์ทรงมีทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์สามัญทั่วไป เพียงแต่บางทีก็ยังไม่ถึงเวลา ที่จะนำมาบอกเล่าให้ฟังได้ทั้งหมด คำสอนที่พระองค์ทรงนำมาแสดงนั้น เหมือนใบไม้ในกำมือ ซึ่งก็เพียงพอที่จะทำให้ พุทธบริษัท สามารถช่วยเหลือตัวเองให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ ส่วนที่ยังไม่ได้นำออกแสดง เป็นเหมือนใบไม้ในป่า ซึ่งมีมากมายก่ายกอง มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยพุทธกาล สมัยหนึ่ง พระองค์ประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน เขตพระนครราชคฤห์ พร้อมกับพระสงฆ์สาวกเป็นอันมาก รุ่งอรุณวันหนึ่ง ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ครองผ้า เรียบร้อยแล้ว ก็ถือบาตรเข้าไปชักชวน พระลักขณเถระ เพื่อไปบิณฑบาตด้วยกัน ในพระนครราชคฤห์ ในขณะที่พระเถระทั้งสอง ลงจากภูเขาคิชกูฏนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ผู้มีทิพยจักษุ ได้แสดงอาการยิ้มขึ้นในที่แห่งหนึ่ง ท่านพระลักขณเถระแปลกใจ จึงได้ถามว่า ท่านผู้มีอายุ อะไรหนอเป็นเหตุ ให้ท่านแสดงอาการยิ้มแย้มขึ้นมา พระมหาโมคคัลลานะบอกว่า เวลานี้ ไม่ใช่เวลาที่จะเฉลยปัญหาข้อนี้ ขอท่านยังถามผม ในสำนักของพระบรมศาสดาเถิด ว่าแล้วก็ออกเดินทางต่อไปอีก เพื่อเข้าไปบิณฑบาต ในพระนครราชคฤห์ ครั้นกลับจากบิณฑบาต และฉันภัตตาหาร เรียบร้อยแล้ว ก็พากันไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อถวายบังคม และได้นั่งในที่สมควรแล้ว พระลักขณเถระ เห็นว่าเป็นโอกาสเหมาะ จึงได้ถามพระโมคคัลลานเถระ ต่อเบื้องพระพักตร์ ของพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง พระเถระได้ตอบว่า เมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกูฏ พร้อมกับท่านเมื่อเช้านี้ ผมได้เห็นโครงกระดูก ลอยอยู่ในอากาศ พวกแร้งบ้าง กาบ้างนกตะกุมบ้าง ต่างก็โผทลาตามถึง ตามจิกตีโครงกระดูกนั้น และโครงกระดูกนั้นก็สามารถ ส่งเสียงร้องครวญครางได้ ผมจึงคิดว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ ไม่เคยคิดเลยว่า สัตว์ที่มีรูปร่างอย่างนี้ก็มีอยู่ การได้อัต